ตอนนี้เรา มาพักที่ตูบนานะคะ คืนนี้พักที่ตูบนา เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันเลยนะคะ ว่าเป็นแบบไหนนะคะ นี่ห้องพัก ตูบนาโฮมสเตย์นะคะ อ่า นี่ค่ะ ก็ ให้ดูภายในนะคะ อืม อ่า นี่วิวเห็นทุ่งนาแบบนี้เลย นี่นะคะ วันนี้เรามานอนที่ตูบนาโฮมสเตย์กันค่ะ เดี๋ยวดูห้องน้ำสิ เราสำรวจก่อน อ๋อ ห้องน้ำก็โอเค นี่นะคะ มีแอร์ด้วย เดี๋ยวนอนฟัง เนี่ยบรรยากาศดีมากเลยนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ เราอยู่ที่ตูบนาโฮมสเตย์นะคะ เราได้บ้านพักเนี่ยได้เห็นบรรยากาศบ้านข้างหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูทุ่งนา บริเวณหน้าบ้านพักนะคะ อ่า นี่ค่ะ ก็จะเห็นวิวกว้างอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะมีสะพานให้เราเดินชมทุ่งนาด้วยค่ะ ข้าว ข้าวรวง สวยมาก นี่นะคะที่พักของเรา เรานอนจะนอนอยู่หลังแรกนี่นะคะ ให้ดูบรรยากาศ อุ๊ย อุ๊ย มันจะหักไหมเนี่ย <laughs> สะพานจะรับน้ำหนักเราได้ไหมเนี่ย นี่นะคะกำลังไต่สะพานนะคะ อุ๊ย อุ๊ย หวาดเสียวจัง เขาก็กำลังอยู่ในขั้นตอนกำลังปรับปรุงดูนะคะ อุ๊ย ยังนี่นี่ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็เป็นที่นอนนะคะ แต่เป็นห้องพัดลมนะคะ แต่ว่าตรงนี้ยังปิดอยู่ค่ะ อ่า ตอนนี้เรามาสำรวจกันสักหน่อย โอ้ยอากาศดีมากเลย เย็นสบายเลยค่ะ ลมเย็นมาก เหมือนฝนจะตกเลยนะคะ สบายมากเลยค่ะ นั่งเย็นสบายเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ ที่ตูบนาโฮมสเตย์นะคะ ก็จะมีสะพานไม้ไผ่แบบนี้นะคะ เดินให้เราเดินเล่นนะคะ ยามเย็น นี่ค่ะ ด้านหลัง แล้วก็เบื้องหน้านี้จะเป็นภูเขานะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เบื้องหน้าเรานี้จะเป็น ภูเขานะคะ สวยมากๆ ลมเย็นมากค่ะ ลมพัดมาครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยค่ะ
จะลองหาปลา
อ๋อ